ไอ้ตัวเนี้ยเอ้ยทำไมคุกกี้มันเซตมาหน้าตามัน แปลกๆวะหน้าตาแบบนี้มันเหมือนการ encode อะไรบางอย่างนะเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านงานเจาะระบบหรือผ่านงานทำเทคนิคมาจะเริ่มเห็นแล้วเนี่ยดูรู้ดูแค่หางตารู้เลยว่า encoder base หกสี่มาแน่นอน ทีนี้ผมข้ามไปมันมีในส่วนของ Repeater สมมติว่าตัว login อันเนี้ยนะผมต้องการที่จะลองแก้ password หรือแก้ parameter โดยที่ยังไม่ได้แบบต้องการที่มันเป็น intruder ลองไล่อะไรขนาดนั้นนะ ผมสามารถใช้ Repeater ได้ในการแก้นะเช่นผมคลิกขวาตรงนี้นะผม send ไปที่ Repeater ตรง Repeater กระพริบกระพริบแล้วเห็นไหมอ่า อันนี้ผมแก้ได้เลยผมแก้แก้ request ได้เลยเช่นผมแก้ผมผมลองกด go เลยปุ๊บบอกว่ามาฮะสามสอง redirect login jsp ผมใส่อันที่ถูก admin ผมกด go ปั๊บอ่ะ set cookie มาแสดงว่าทำไมฮะ login ถูกถูกใช่ไหม โอเคนะทีนี้มองให้ดีกว่านั้นอีกนิดนึงเห็นอะไรไหมฮะเดี๋ยว chain to ให้ดูนะฮะไอตัวเนี้ยเอ้ยทำไมคุกกี้มันเซตมาหน้าตามัน แปลกๆวะหน้าตาแบบนี้มันเหมือนการ encode อะไรบางอย่างนะเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านงานเจาะระบบหรือผ่านงานทำเทคนิคมาจะเริ่มเห็นแล้วเนี่ยดูรู้ดูแค่หางตารู้เลยว่า encoder base หกสี่มาแน่นอน นะแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้เบื้องหลังก่อนที่มันจะ encode มันเนี่ยมันเป็น binary หรือว่าเป็น string ธรรมดามันเป็นได้ทั้งสองแบบเรา decode base หกสี่กลับไปเนี่ยถ้ามันเป็นต้นต้นทางเป็น string มันก็จะเป็น string อันนั้นถ้าเป็น binary มันก็จะเป็น binary การ encode base หกสี่มา encode binary เนี่ยเพื่ออะไรนะเพื่อให้เราส่งส่งค่าไปให้อีกคนหนึ่งอ่ะโดย represent หรือว่านำเสนอในรูปแบบของ ASCII string ได้เช่นผมต้องการส่งรูปที่เป็น binary แต่ต้องการส่งในช่องทางที่มันเป็น string ได้เช่นสมมติว่าผมจะส่งรูปในโปรแกรมแชทเช่น ไลน์ สมมติว่า ไลน์ มันส่งรูปไม่ได้ผมจะส่งเป็น string ผมก็เอาไอ้รูปนั้นอะมา encode ด้วย base หกสี่แล้วผมก็ส่งไอ้ base สี่เนี้ยไปให้เพื่อนผมแล้วเพื่อนผมก็ base หกสี่อันเนี้ยไป decode ออกมาก็จะกลับเป็นรูปเหมือนเดิมได้อันเนี้ยคือประโยชน์ของ base หกสี่ที่เขาใช้กันเพื่อ encode ในการ represent ไม่ใช่เพื่อเก็บความลับหรือว่าความปลอดภัยอันนั้นผิดนะใช้เพื่อในการ represent binary ให้อยู่รูปแบบของ ASCII string เพื่อส่ง เพื่อไม่ให้มัน loss เพราะว่าถ้าคุณส่ง head คุณส่ง binary ผ่าน เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยผ่าน เอช ที ที พี request เนี่ยถ้าเกิดมันไปผ่านอะไรบางอย่างมันจะ loss ได้นะอืมมันจะมีบางไบต์บางบิตที่มันมันไม่สามารถ represent ASCII แล้วมันก็หลุดไปหายไปแล้วแต่นะถ้าเราทำไม่ดีเพราะนั้นถ้าเรา encode บางเนี้ยมันก็อีกอันหนึ่งที่เขานิยมคือหลังจาก encrypt ได้เป็น binary มาใช่ไหมฮะมันส่งยากก็เอา binary ที่ encrypt เนี่ยมา encode ทีด้วย base สี่แล้วค่อยส่งอันนี้เป็นวิธีคลาสสิกอันนี้มาลองดูกันอันนี้ว่ามัน decode แล้วจะเป็นอะไรอ่า โอเคอันเนี้ยผมดูละรู้เลย base สี่ก็เอ้ยพี่รู้รู้ได้ไงเป็นเป็น base สี่อันแรกเลยนะมันจะมีอักขระพิเศษอยู่ไม่กี่ตัวคืออะไรฮะบวกกับ slash อย่างเชิงเชิงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้ามีบวกมี slash แล้วเป็นตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวเลข อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้สูงว่าเป็น base หกสิบสี่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ ลองดูก่อนถ้าไม่ใช่หน้าแตกเลยเนี่ย พูดไปซะเยอะนะ อ่ะ เราเข้ามาที่แท็บ tool ที่ชื่อว่า decoder ใช่ไหมฮะ แล้วเราเลือกได้ว่าเราจะ decode ด้วยอัลกอริทึมไหน เฮ้ย ถ้าเราคิดว่าเป็น ยู อาร์ แอล encode ก็ decode ด้วย ยู อาร์ แอล decode เอช ที เอ็ม แอล decode base สี่ decode hex ASCII hex decode เลขฐานแปด decode เลขฐานสอง gzip ว่านไปนะ อันนี้เราลอง decode ด้วย base สี่ปั๊บ เป็นไงฮะ ชัดเลย ชัดเลย เห็นไหมฮะ เป็น string แล้วมีข้อมูลบางอย่าง leak ออกมาด้วยนะ อันนี้ผมว่าเป็นเลขบัญชีนะ ไอ้ตรงใช้ตัวเนี้ย อันนี้อาจจะมีช่องโหว่หนึ่ง เอส คิว แอล injection ก็ได้นะ เป็นไปได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าแอปเนี่ยมันอ่าน input เนี่ยไปทำอะไรนะ ถ้าเกิดมันอ่านเป็น serialize ไปมันก็มีประเด็น หรือถ้าเกิดมันมันอ่านไปเป็นส่วนหนึ่งในการ query database ก็เป็น เอส คิว แอล injection เรื่องของเทคนิคการแฮกเนี่ยเรายังไม่ไม่ลงไม่ลงลึกเราเน้นที่ tool ว่ามันใช้ทำอะไรก่อนเนาะในในวันนี้อ่ะ decoder จบนะนะก็คือเราก็เอาเอาโค้ดที่เอาส่วน value ค่าที่มัน encode เนี่ยนะมา decode decode แล้วก็เลือก algorithm หรือเราจะ encode กลับก็ได้นะสมมติว่าผมอยากจะเอาอันเนี้ยนะ encode เป็น base สี่อีกรอบหนึ่งก็กดที่ encode as base สี่นะเห็นไหมกลับมาเป็นเป็น base สี่มันต้องเหมือนเดิมนะต้องเหมือนเดิมนะเอาผมจำได้ละ base สี่มันจะมีเป็นอักขระแบบเนี้ยนะตัวเลขตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วมันจะมีอักขระพิเศษอยู่ สาม ตัวนะ อันแรกคือบวก อัน สอง คือ slash อัน สาม คือเท่ากับเป็น padding ถ้าเกิดว่ามันไม่ลงตัว ถ้ามีเท่ากับลงท้ายตัวหนึ่งกับสองอันอย่างเงี้ย อันเนี้ยค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า แล้วกัน อ่ะ เผื่อแม่งฟลุกเป็นแบบอื่นแล้วมาเหมือน base สี่ถ้ามี padding เท่ากับหรือเท่ากับเท่ากับเนี่ย อันเนี้ย base สี่แน่นอน แล้วในระหว่างทางมันต้องมีแบบมีบวกหรือมี slash อะไรอย่างงี้นะ น่าจะมีอักขระพิเศษแค่สามตัวนี้นะ อันนี้ต้องไปดู reference ในวิกิวิกิพีเดียหรือว่าในอีกทีหนึ่งว่าก็ที่มันคือทำยังไงนะ แต่ว่าจริงๆผมก็เคยอ่านมาแล้วจำไม่ได้ แต่ว่าหลักๆในงานเช็คแฮกจริงเราสังเกตประมาณนี้นะ มีบวก มี slash แล้วมี padding เท่ากับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น base สี่ก็มาลอง decode ดูได้เลยโอเคจบนะ